ปัลลังเกสีเสปัทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอาคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตัง
ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นเนาะครับเนาะ FC ครับผม FC ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ นะครับเนาะปู่เพิ่นกำลังทำพิธีอยู่เดี๋ยวก็สินั่ง อยู่ทางไกลๆจักหน่อยครับ FC ครับ เพื่อว่าให้เพิ่น ได้นั่นแหละเขาค่อยเข้าไปหาเพิ่นทีเดียวเนาะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องพอสอยพารวยผู้เฒ่าพารวยด้วยครับเด้อ FC ครับ ขอกำลังแรงใจจาก FC ทุกท่านทุกคน จากสา ทั่วสารทิศนะครับเนาะ เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้ กดไลค์กดแชร์ครับ FC ครับผม ในเวลาสมควรนะปู่เพิ่นกำลังจุดไฟจุดอย่างนี้นะครับ เป็นภูมิใหม่ครับ FC ครับผม ภูมิต้นโพนะครับเนาะภูมิใหม่ครับ FC ครับ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภริตวานะเมตังสเมตาภะทันตา อวิหิตจิตาปริตังภนันตุ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขลตเตจันตลิเค วิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเมตรุวนะคะหะเนเคหะวัตถุมหิเชเต ภูมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวะจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตา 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 ข้าพเจ้าจะทำพิธีขอจากเสียกผูกคอตาย หนึ่ง พระผูกคอตายหนึ่งรูปหนึ่งองค์หนึ่งวิญญาณ สอง ฆราวาสญาติโยมที่ผูกคอตายอีกหนึ่งตน จงได้ ให้ เลขให้เบอร์ชัดเจนด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุ สุตยมังคเลอาปาราชิตปลังเกสีเสปตวิโปคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอาคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิตังบรมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปานิติเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรพันตเทปทักขิเน
ครับ FC ครับได้มาแล้วตัวหนึ่งนะครับเนาะ ตัวนี้เป็นตัวอย่างครับ FC ครับผมแต่เบิ่งพร้อมกันนะครับ ปูบนสีเฉลยให้ฟังนะครับเนาะ ได้มาแล้วหนึ่งตัว <coughs> มาลุ้นตัวที่สองไปอีกครับ FC ครับผม ครับ FC ครับ แป๊บเดียวได้ วางเรียงกันอยู่นี่ครับ มาลุ้นตัวที่สามจะได้ตัวไหนเนาะครับเนาะ FC ครับผม
สัพพุทธานังอัคคัปปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปานิจิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรพันตเถปทักขิเน มหาการุณิโกนาโตหิตายะสัพพปานินาโคเลตวะปาลมิสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเจนะโหตุเตสยมังคลังสยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังสวังวิชโยโหหิชยสุสยมังคะเลอปราชิตปลังเกสีเสปทวิโภกะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปานิจิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรพันตเถปทักขิเน มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินาโพเลตวะปารามิสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตสยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิสโยโหหิสยตุสยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปาทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปานิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรพันตเถปาทักขิเน
ได้มาอีกแล้วตัวที่สามแล้วครับอยู่ซี่ครับ นี่อยู่ในขันน้ำมนต์เด้อครับเด้ออยู่นี่
ตัวนี้ เป็นเจ็ดก็ได้นี่
ครับ
เป็นเจ็ดก็ได้แต่เอา เป็นลักษณะของเทียน เพิ่นย่อยลงให้
ครับ
ที่เพิ่นย่อยลงเพิ่นย่อยจากหางมาเนาะ
ครับ
เพิ่นห้อยย่อยลักษณะนี้เด้ เพิ่นย่อยจากพี่ไป
ครับ
เนี่ย ตัวตรงอยู่ทางนี้นี่ ตัวตรงนี้เพิ่นให้ตีกลับเด้นี่
ครับผม
ถ้าตีทางนี้มันบ่ได้นี่
ครับ
มันบ่ได้เลข
แม่นครับผม
เพิ่นให้ตีกลับ ตีกลับก็คือ ปิ้นมาทางนี้ ปิ้นมาทางนี้เป็นเก้า
ครับ
เนาะ
ครับผม
เป็นเก้า เป็นเก้า ตัวนี้ ลักษณะเพิ่นมาจังซี่นี่ย่อยลงมาจังซี่แต่ว่า
ครับ
เป็นตัวนี้เด้ เนี่ย เพิ่นอยู่จังซี่เด้
ครับผม
เพิ่นก็ให้ปิ้นอีกบ่นี่เพราะว่าเพิ่นบ่ให้แบบ
ครับ ครับมันเป็นตัวเลขบ่ได้ก็เลย
แม่น
ต้องให้ปีนหา
ให้ปิ้นหา
ครับผม
ให้ปิ้นหา ก็เลยได้เป็น หนึ่งไทย เลขหนึ่งไทย
เป็นหกเลยป่ะปู
เป็นหกได้เป็นเก้าได้
ครับผม
นะ ถ้าเป็นหกนี่เนี่ยเป็นหกได้
ครับ
อันนี้เป็นเจ็ดได้
เจ็ด
เป็นเจ็ดได้ด้วยนี่
ครับ
นี่หลักๆคือเจ็ดเลยนี่
762 ครับ
ตัวเด่นคือเจ็ด
ครับ
ตัวนี้200%เลย
ครับผม
ตัวนี้ดูง่าย
ครับผม
ดูง่ายมาตั้งแต่เพิ่นเริ่มย่อยให้ไหม
ครับผม
นะคือสองตัวนี้เพิ่นให้แบบ ให้เขาปีนเอา
โอ้ครับ
ให้เป็น762
762นะปูเนาะ ครับ ตัวเดียวครับพี่ครับมันสีคล้ายๆกันครับงวดที่แล้ว บนนี้962
วันนี้962วันนี้762
762 หรือเป็นเก้าได้ป่ะปู
เป็นเก้าได้
ครับผม
เป็นเก้าได้เป็นหกได้
962
662
662ได้เอาหัวขึ้นหัวลงนะครับเนาะแต่ว่า
แมน 662 962เด่นๆคือ
ครับ
762
ครับเพราะว่าที่
เพราะว่ามันมาตัว
มันกำกวมเนาะปู
มันกำกวมนะ
ครับผม
ตัวนี้นะมัน6กับ9เด้อ
ครับ
เป็นเลขอาราบิกกันแหละเป็น6กับ9 อะไรนี่แต่ว่าหลักๆคือ6เด้อ
ครับ ครับผม
หลักคือ6
หลักเลยคือ6
762
762ตัวหลักมันเนาะปูเนาะ
ตัวนี้แล้วก็ 962 แต่ว่า62นะอยู่เหมือนเดิม
ครับผม ครับ
ไม่หนี
ไม่หนี
ไม่ต้องเอาไปเปลี่ยนไปปิ้นไปอีก
ครับ ครับ ครับ
62อยู่เหมือนเดิม เลข2เดี๋ยวคือผิดงามผิด
ครับมันคล้ายๆกับงวดที่แล้วงวดที่แล้วกับ926
แม่น
ครับได้คือกัน
เพื่อนที่แสดงเพื่อนที่พยายามให้เลขตัวนี้
ครับผมมา
ของเพื่อนจนน่ะ
สองงวดเลยครับคุณสองงวดแล้ว
เนี่ย สองงวดละมา
ครับผม
ตัวเดิมอยู่
ครับ ยังเป็นตัวเดิมอยู่ครับพี่ซีครับผม
ตัวเดิมอยู่ ยังเป็นตัวเดิมอยู่3 ครั้งละ FC เม่มมาตัวใดก็เม่มมา
ครับผม มักตัวใดกันเมมคอมเมนต์มาบอกได้ครับพี่ซีครับผม แต่ว่าสรุปเดียวคือตัวนี้ ครับ762หรือ962ครับ
เดี๋ยวเพิ่นก็เฮ็ดหัวไว้ให้อยู่ดอกเนี่ยมันเก็ดเนี่ยจะบ่มีหัวเนาะ
ครับ แม่นครับผม
เพิ่นเฮ็ดหัวไว้อยู่ก็คือเก้าหั่นล่ะ962โอ้สาธุเด้อสาธุสาธุสาธุ
เอา
กับบ่แม่นง่ายแต่ว่าก็
ครับ
บ่แม่นยาก
ครับผม
เพิ่นให้น่ะ
บ่ยากบ่ง่าย
บ่ยากบ่ง่ายคือเพิ่นก็มีกุศโลบายของเพิ่นอยู่
ครับผม กับบังไว้จักหน่อย
บางเนี่ยครับ บางเขาก็ถึกอยู่ดอกมันเบิ่งออกอยู่
ครับ
โอ้มันบางเขาก็เบิ่งออกอยู่เพราะ
ถึงสิบังไก่เบิ่งออกคือเก่า
รู้จักอยู่ เพราะรู้ดู
ครับ
บ่ถึงกับยาก
เอาครับซีครับแคปหน้าจอไว้ครับพี่ซีครับสรุปได้
บ่ถึง
แต่ว่าบ่ตัด2ตัวให้งวดให้ FC ไปตัดเอาครับพี่ซีครับผม
เอาให้3ตัวไปเลยบอก
ครับจัดให้3ตัวไปเลยครับ รางวัลที่1ก็ว่าได้ไป
เลขวันที่หนึ่ง
762 962ครับพี่ครับผม
แม่น
เป็นรางวัลที่1ไปเลยครับ6ตัวนะครับเนาะ เพราะว่าปริศนา ครับงวดที่แล้วกระพริบแต้มมือกัน692บ่
แม่น
ครับผม
หมดก่อน692
ครับมันก็เป็น
2 ก็มาที่3คือเก่า
ครับมันก็เป็น93เนาะ
93
งวดก่อนก็926ก็เป็น906
ใช่
ครับผม งวดนี้ก็ไม่ได้ตัวเก่าอีกครับ3เทียแล้วได้ตัวเก่า962หรือ762ครับพี่ครับผม สุขมานำด้วยเป็นเศรษฐีนะครับเด้อ FC ครับ